ดูว่าช่องให้กูเดี๋ยวกูหมดให้ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ไอแอมเป็นชาวไทยทุกท่านด้วย วันนี้ผมจะ มาโปรโมทchannel ที่ชื่อว่าอะไรวะกว้างหากินไม่ออกจริงๆวะ มันชื่อหมดแล้ว ไอ้เนี่ยอะไรวะ ไม่พูดเลย แล้วก็ติดตามกันเยอะๆเลยเพิ่งโปรโมทช่องเมื่อกี้นี้กูไม่ได้สนใจ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทchannel ที่ชื่อว่า 2S นะ
ไอจุดแล้วไอจุด
ก็ มากดติดตามกันเยอะๆนะครับ
โอ๊ย
ลืมบอกไปว่า ชื่อ channel ดีโดนะครับผมชื่อ channel ดีโดไม่ใช่ละ ผมชื่อ
ดิวโดดิวโบโค
ตามผมด้วยนะครับแล้วก็มาติดตาม
กดติดตามเขากันเยอะๆด้วยไอ้สัตว์
ช่องที่ชื่อว่า SONGYO7TUBER ด้วยนะครับ
โปรโมทช่องเพื่อนๆมาหลายรอบแล้ว เลเกมเมอร์คุง บูมในแอมเดอะซาม่า แล้วก็มึงอะ ที่แล้วไอ้ดิวโดดีดงพ่อมึงอะ ดิวดงดิวโดอะที่จริงก็เปลี่ยนรูปแล้วรูปมันเป็นอะไรวะ เครื่องมันก็จะบักๆหน่อยนึง มึงอะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยว ก่อนที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนี่ ไปดูเพลงเรามาแล้ว กดติดตามกันเยอะๆด้วย เจ็บ กดติดตามกันเยอะๆด้วยขี้เกียจทิ้งลิงก์ ติดตามหากันเองจบ